แตงไทยจ้า แตงไทยพันธุ์กลม ใหญ่มาก เหมือนเมลอนเลย มีเยอะอยู่นะ นู่นก็ใช่ นู่นข้างใน นี่ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ โอ้โห นี่ใกล้สุกแล้ว ดูดิ น่ากินมากเลยอะ ไม่เคยกินนะ พันธุ์นี้ไม่เคยกิน ไม่รู้พันธุ์อะไร แต่ลูกกลมเหมือนเมลอนเลยอะ อาทิตย์สองอาทิตย์ก็สุก